ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับ skin หมัดแบบฟรีๆนะครับแล้วก็สอนรับลูกซองควงแบบฟรีๆด้วยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือจะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะก็เข้ามาในเซิร์ฟหลักนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเพียงแค่เรามีโทเค็นแดงนะครับเนาะหรือว่าโทเค็นที่เราเก็บจากการนะครับเนาะก็คือสุ่มหรือว่าเก็บจากนะครับเนาะก็คือแบบว่าตู้สุ่มต่างๆนะครับเนาะก็คือแบบว่าเป็นโทเค็นแดงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสามารถแลก skin หมัดได้แล้วนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าทุกคนต้องดูคลิปนี้นะครับเนาะถ้าไม่ดูคลิปนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่าไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับเนาะเพราะว่าโทเค็นแดงวันนี้นะครับเนาะแลกได้ทั้ง skin หมัดแล้วก็ skin ลูกซองก็สามารถแลกได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าสามารถแลกได้จากตรงไหนแลกได้ยังไงนะครับเนาะแล้วก็สายฟรีแลกได้หรือเปล่านะครับเนาะที่จริงก็สายฟรีแลกได้แน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าเป็นโทเค็นแดงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็วันไหนอัปเดตเข้ามาอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าอัปเดตเข้ามาแล้วหรือเปล่านะครับเนาะผมไม่รู้จุดแรกอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะบอกแบบละเอียดนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นพี่ขอแจกเพชรก่อนละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนะครับเนาะถ้าอยากได้ของฟรีนะครับเนาะก็คือแบบว่าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์สักนิดนึงละกันนะครับเดี๋ยวพี่แจกของฟรีให้ละกันนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโทเค็นแดงนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถแลกได้ในเซิร์ฟอินโดนีเซียนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟอินโดนะครับเนาะที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะที่สามารถแลกได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ามีของให้เราแยกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็คือส่วนอันอื่นนะครับเนาะจะเป็นคล้ายๆเซิร์ฟไทยนะครับเนาะสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับก็จะมีทางด้านของ skin หมัดนะครับเนาะที่แบบว่าเพิ่มเข้ามานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆและพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะต้องมีคนถามพี่แน่นอนนะครับว่าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยอัปเดตเข้ามาหรือเปล่านะครับเนาะสำหรับ skin หมัดตัวนี้นะครับหรือว่าลูกซองตัวนี้นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของลูกซองควงนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนถามถึงนะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้ามาหรือเปล่านะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะไม่อัปเดตเข้ามานะครับแต่จะเป็นไอเทมตัวอื่นแทนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะที่จริงก็อัปเดตเข้ามานะครับเนาะแต่ไม่ใช่ skin หมัดหรือว่า skin ลูกซองนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาแค่ เซิร์ฟอินโดนีเซียนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟอินโดนีเซียนะครับเนาะส่วนอันอื่นนะครับเนาะก็คล้ายๆเซิร์ฟไทยเราเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นข่าวด่วนเลยนะครับเนาะที่แบบว่าใครที่เล่นเซิร์ฟอินโดนะครับเนาะพี่เชื่อว่าคนเล่นเซิร์ฟอินโดนะครับเนาะก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เลยแบบว่าเอามาให้ดูหรือว่ารีวิวล่วงหน้าให้รู้แล้วกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าโคตรสุดนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือรวมๆแล้วนะครับสิ่งที่เพิ่มเข้ามาในเซิร์ฟอินโดนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของ skin หมัดนะครับเนาะก็เป็น skin หมัดสีม่วงเลยนะครับเนาะที่แบบว่าเพิ่มเข้ามาให้เราแลกนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของลูกซองนะครับเนาะก็เป็นลูกซองเก่านะครับเนาะที่แบบว่าเป็น skin ที่หลายคนนะครับเนาะอยากได้แน่นอนนะครับเนาะเราก็ยังไม่หมดด้วยนะครับเนาะยังจะมีทางด้านของซองควงด้วยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าซองควงนะครับเนาะก็มีด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ ice wall กับผ้าปิดปากสีแดงนะครับเนาะที่แบบว่าเพิ่มเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเซิร์ฟอินโดนีเซียนะครับเนาะกำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin หมัดนะครับที่แบบว่าสามารถรับได้ฟรีๆนะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่ารีบมารีวิวเลยนะครับเนาะเพราะว่าคนไทยเล่นในเซิร์ฟอินโดเยอะมากๆนะครับเนาะก็จะประมาณได้เลยครับเนาะส่วนเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็จะมีการอัปเดตมาเหมือนกันนะครับเนาะแต่จะไม่ใช่ในส่วนของ skin หมัดหรือว่า skin ปืนนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของชุดนะครับเนาะแล้วก็มี skin ปืนนะครับเนาะที่แบบว่าไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับเนาะแต่เซิร์ฟอินโดนะครับก็คือแบบว่าดีใจด้วยละกันนะครับเนาะถ้าคนไหนยังไม่มีหมัดนะครับเนาะก็คือ GM นะครับเอาหมัดมาแจกให้แบบฟรีๆแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะที่จริงพี่ก็จะพยายามนะครับเนาะไปฟาร์มโทเค็นแดงให้ได้เยอะๆนะครับมาแลกให้ดูนะครับเนาะแต่พี่ สุดแต่พยายามแล้วนะครับเนาะก็คือแบบว่าไม่ได้นะครับเนาะก็คือได้มาแค่ 13 ชิ้นเท่านั้นนะครับเนาะพี่อยากแลกให้ดูนะครับเนาะแต่เสียดายพี่ทำแล้วนะครับเนาะก็คือแบบว่าทำทุกวิธีแล้วนะครับเนาะก็ไม่ได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่ารีวิวแบบนี้ละกันนะครับเนาะก็ถือว่าวันนี้นะครับเนาะพี่แบบว่าอาจจะไม่ได้แลกให้ดูนะครับเนาะเดี๋ยววันต่อไปเดี๋ยวพี่จะมาแลกให้ดูละกันนะครับเนาะเพราะว่าพี่ยังหาโทเค็นแดงไม่ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่านี่นะครับวงเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนอันอื่นนะครับเนาะก็จะคล้ายๆกันกับเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็ซุปแบบนี้นะครับเนาะโทเค็นแดงในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยก็มีเหมือนกันนะครับเนาะเราสามารถแลกได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็มีด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากแลกนะครับเนาะก็คือจะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะเราก็กลับมาที่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็คือ สำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็เท่ไม่เบาเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับน้องๆปัจจุบันนะครับเนาะในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าให้เราแลกนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากแลกนะครับเนาะในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของชุดตัวนี้นะครับหรือว่าซูเปอร์ไซนะครับเนาะที่แบบว่ามาครบเซตเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะโคตรเท่นะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่โคตรชอบทรงผมเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าทรงผมเท่จัดๆนะครับเนาะแล้วก็มีชุดตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าเท่มากนะครับเนาะแล้วก็เรียกได้ว่าครบเซตเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ามีผ้าปิดปากด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะพี่ก็แลกทรงผมไปเลยแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่ามันเท่จัดๆนะครับเนาะใครที่แบบว่ายังไม่แลกนะครับเนาะก็รีบแลกได้แล้วนะครับเพราะว่าอัปเดตครั้งต่อไปนะครับเนาะจะมีการนำออกนะครับเนาะแล้วก็จะมีการเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับเนาะในส่วนของไอเทมตัวอื่นนะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็คือมีของเยอะมากๆเลยนะครับเนาะก็จะเปามาเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของชุดฟรีๆนะครับเนาะถ้าอยากได้ในส่วนของชุดฟรีๆนะครับเนาะก็จะมีทางด้านตรงนี้นะครับเนาะก็เป็นเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานี่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าข้อสุดนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่ามีโทเค็นแดงเยอะๆนะครับเนาะก็อยู่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็มีทางด้านของชุดแล้วก็มีทางด้านของอื่นนะครับเนาะอีกแบบว่าเยอะแยะมากมายนะครับเนาะให้เราแลกนะครับเนาะบัตรเพชรบัตรปืนก็มีนะครับเนาะแล้วก็มีของที่ให้เราแลกนะครับเนาะเยอะมากนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเยอะจะจัดนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องมี skin ปืนถาวรด้วยนะครับเนาะมี skin กระทะด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าสุดนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนะครับเนาะในโทเค็นแดงในเซิร์ฟหลักหรือว่าโทเค็นนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับหาได้นะครับเนาะก็เป็นสายฟรีนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเนาะก็มีชุดเหมือนกันนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสำหรับสายฟรีนะครับเนาะในปัจจุบันนะครับก็เล่นในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็รอดนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าเจมนะครับเนาะแจกของเยอะมากๆนะครับเนาะแล้วก็หลายๆคนนะครับเนาะก็คือแบบว่าได้ของฟรีเยอะมากๆนะครับเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับเนาะของฟรีก็จะหนักจะเต็มนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของฟรีเหมือนกันนะครับเนาะที่แบบว่าจะหนักจะเต็มนะครับเนาะก็มีทางด้านของชุดอมวยสีดำนะครับเนาะที่แบบว่าสายฟรีนะครับเนาะเข่าชุดกันเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าไม่คิดจะเอามาแจกนะครับเนาะก็คือแบบว่าพี่ก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับเนาะว่าเจมจะเอามาแจกนะครับเนาะเพราะว่าเคยขายนะครับเนาะ1,000นะครับ999เพชรเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าแพงจัดๆเลยนะครับเนาะสำหรับชุดตัวนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะในอดีตนะครับวงน้องก็คือแบบว่าแพงมากๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเราต้องได้หาโทเค็นตัวนี้นะครับเพื่อมารับในส่วนของชุดนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่ายังไม่ได้เล่นนะครับก็รีบสะสมโทเค็นแล้วก็มาแลกได้แล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าของฟรีมีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถแลกได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสายฟรีทั้งหมดนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรอีกนะครับเนาะก็ขอกันมาได้เลยนะครับเนาะหรือว่าอยากให้พี่รีวิวกิจกรรมตัวไหนอะไรยังไงนะครับก็ บอกมาได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าช่วงนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่าพี่จะมีแผนนะครับเนาะแจกโค้ดด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะก็บอกมาได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้นะครับทุกคนก็ปิดเทอมนะครับเดี๋ยวพี่แจกจัดหนักจัดเต็มแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีด้วยละกันนะครับเนาะหรือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่อยากสนับสนุนพี่นะครับเนาะก็คือถ้าอยากสนับสนุนพี่นะครับเนาะไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามคนละ1ทีด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย